นิทานเรื่อง กากับเหยือกน้ำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว มีอีกาตัวหนึ่งบินวนไปทั่วทุ่งนา เพราะกระหายน้ำเหลือเกิน
โอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนคือไฟไหม้เลยฮ้อนแฮงฮ้อนสิตายแล้วบ่มีน้ำให้ข้อยกินเลยข้อยหิวน้ำแฮงโอ้ย
มันบินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอ เหยือกน้ำใบหนึ่งตั้งอยู่ริมรั้ว อีกาดีใจมาก รีบบินลงมาดู แต่พอชะโงกหน้าเข้าไปในเหยือก กลับเห็นว่าน้ำมีอยู่แค่นิดเดียว อยู่ก้นเหยือก มันจึงเอาจะจิบน้ำ แต่ปากกลับยาวไม่พอ
โอ้ยโอ้ยทำไงดี มีน้ำก็กินไม่ได้ น้ำอยู่ก้นเหยือก วัยรุ่นเซ็ง วัยรุ่นปวดหัว เกิดแต่กับฉันจริงๆ โอ้ย
อีกาจึงพยายามหาวิธีต่าง ทั้งมันลองเขี่ยเหยือกให้ล้ม แต่เหยือกก็หนักเกินไป และมันพยายามยื่นปากลงไป แต่ก็ยังไม่ถึงน้ำสักที อีกาเริ่มหมดหวัง แต่แล้วมันก็เหลือบไปเห็น ก้อนหินเล็กๆ กองอยู่ใกล้ๆ มันจึงคิดขึ้นได้ว่า
ถ้าเรานำหินเล็กๆ มาใส่ในเหยือกน้ำ น้ำก็จะสูงขึ้นและเราก็จะกินได้ เรานี่สวยและฉลาดจริงๆ
อีกาไม่รอช้า รีบคาบหินทีละก้อน ใส่ลงไปในเหยือก ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองก้อนที่สามสาม จนน้ำในเหยือกค่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุด น้ำก็ล้นขึ้นมาจนถึงปากเหยือก อีกาดีใจมาก รีบก้มลงดื่มน้ำจนอิ่ม
ฮึ่มฮึ่มเพราะความสวยและความพยายามของเรา จึงทำให้เราได้กินน้ำอย่างที่หวัง และวันนี้เรามีความสุขมากๆ โว้ยม่วนคักๆเลย ไปก่อนเด้อบายบาย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงแก้ไขปัญหาด้วยความพยายามและปัญญาอันชาญฉลาด แล้วจะค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ ดังสุภาษิตไทยที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น